การ์ปร่างทองจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร กับการโชว์เทพอีกครั้งในการไล่ล่า3ว่าที่จักรพรรดิอีกทั้งดราม่าที่กะไว้แล้วว่าจะต้องมีนะครับเกี่ยวกับประเด็นของการ์ปนะครับว่าอวยเกินจริงไปหรือเปล่า ก็อย่างที่เกริ่นไปในหัวคลิปเลยว่านะครับตอนที่ได้อ่านมังงะนะครับวันพีชในตอนที่ 1161 กับฉากที่การ์ปนั้นนะครับโชว์โหดโชว์เทพโชว์ความตึงๆของเฮียแกนะครับในการไล่ล่านะครับว่าที่ 3 จักรพรรดิก็คือไคโดบิ๊กมัมแล้วก็หนวดขาวในตอนนั้น ซึ่งแน่นอนว่า 3 คนในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิเนาะซึ่งถึงแม้ว่าในบริบทของเนื้อเรื่องนั้นจะค่อนข้างอธิบายอย่างชัดเจนเลย แต่จากประสบการณ์ละกันนะครับที่ผ่านโซเชียลหอยลายของวันพีชนั้นบอกเลยว่านะครับกะไว้แล้วล่ะนะครับจะต้องมีดราม่าแน่นอนเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับแต่คลิปนี้ผมอยากจะพูดเลยว่าไม่ต้องดราม่าเลยเพราะจริง ๆ แล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยด้วยซ้ำกับเหตุการณ์ที่เราได้เห็นในตอนนี้ อย่างแรกเลยนะครับเอาเป็นว่าแฟนคลับของพลเรือโทการ์ปหรือแฟนคลับนะครับของเราจักรพรรดินั้นเนี่ยก็ใจร่มๆใจเย็นๆก่อนนะ ก็ไปหยิบน้ำเย็นๆหยิบแฟนตาโซดานั้นเนี่ยมาจิบให้มันชื่นใจก่อนแล้วก็มาฟังกันอ่ะอย่างที่ผมพูดไปเลยแหละว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะครับกับประเด็นในตอนล่าสุดนะครับที่จะเห็นว่านะครับโอ้ยการ์ปไล่ล่านะครับทั้งไคโดบิ๊กมัมแล้วก็หนวดขาวและทั้ง 3 คนนี้นะครับก็เลือกเลยที่จะหนีนะครับในตัวของพลเรือโทการ์ปซึ่งในบริบทของตอนนั้นผมเชื่อว่าอาจารย์โอดานั้นก็มีเจตนาที่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าต้องการเขียนนะครับถึงความเก่งและการของพลเรือโทการ์ปว่าช่วงตึงๆของเฮียแกนั้นเนี่ยมันตึงมากขนาดไหนนะครับแล้วก็ต้องการเขียนนะครับเป็นแก๊กมุกตลกนี่แหละที่เราได้เห็นว่านะครับความโหดร้ายของการ์ปในช่วงพีคๆของปู่แกนั้น แม้ขนาดนะครับหนวดขาวบิ๊กมัมและไคโดยังต้องวิ่งหนีในการต่อสู้ แต่นะครับด้วยบริบทของตอนนั้นจะเห็นว่านะครับการ์ปเนี่ยก็คือไล่ล่าใช่ไหม3คนนี้ คือพี่แกมาที่ก็อดวัลเล่นั้นเนี่ยล้วนๆเลยก็คือมาเพื่อจัดการไล่ล่าในตัวของโรเจอร์นะครับส่วนคนอื่นนั้นก็เหมือนกับว่าติดร่างแหไปด้วยนะครับคือการ์ปเห็นใครพี่แกก็ซัดหมด และเมื่อเจอนะครับตั้ง 3 คนยังไงก็ต้องซัดนะครับและไอ้ตรงที่น่าสนใจเลยเนี่ยบริบทของตอนก็พูดเลยแหละว่านะครับหนวดขาวบิ๊กมัมนั้นนะครับเลือกจะไม่ต่อสู้กับการ์ปนะครับเพราะรู้แหละว่าสู้ไปก็ยืดเยื้อเปล่าๆนะครับเพราะพวกเขานั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต้องการนะครับจะไปช่วยเหลือแช็กกี้แล้วก็ล่าสมบัตินะครับที่พวกเขานั้นต้องการที่เกาะนี้การต่อสู้กับการ์ปไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอน และถ้าสังเกตดูดีๆนะครับมีไคโดคนหนึ่งนะเนี่ยที่พร้อมเลยที่ต่อสู้กับการ์ปแต่เลือกจะวิ่งหนีด้วย เพราะว่านะครับสองบิ๊กใหญ่และการหนวดขาวกับบิ๊กมัมนั้นบอกว่าให้หนีซะนะครับอย่าไปต่อสู้เลยดีกว่า เพราะอะไรเพราะว่าหนวดขาวกับบิ๊กมัมนั้นเป็น 2 คนที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว และเชื่อได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับก็คงเคยถูกการ์ปไล่ล่ามานะครับไม่แปลกเลยที่ 2 คนนี้จะรู้ว่าหากต่อสู้กับการ์ปมันไม่ใช่ศึกที่จบง่ายๆ ด้วยบริบทหลายคนอาจจะมองว่านะครับเว้ย3คนเนี่ยก็คือหนีการ์ปเพราะว่ากลัวการ์ปสู้การ์ปไม่ไหวหรือเปล่า แต่ผมดูจากบริบทแล้วนะครับมันก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้น แต่เพียงแค่ว่าการที่จะต่อสู้กับการ์ปนั้นก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาด้วยเช่นกัน คิดดูแล้วกันว่าทั้ง 3 คนนะครับ3รุม1เลยนะ ถ้ามันจะต่อสู้จริง ๆ ถามว่าสู้ไหวไหมผมว่ามันก็น่าจะไหวนะแต่นะครับด้วยบริบทของตอนเนี่ยไอเนี้ยชัดเจนเลยว่าความแข็งแกร่งของการ์ป1คนต่อให้ 3 รุมนั้นนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยด้วยซ้ำนะครับที่ทั้ง 3 คนเนี่ยจะสามารถคว่ำในตัวของการ์ปได้ คือบริบทมันชัดเจนเลยว่าถ้าต่อสู้ยังไงก็ยืดเยื้อนะครับนี่ขนาด 3-1 เลยนะ ซึ่งถ้าตามปกติแล้ว 3 คนเนี่ยที่แม่งโคตรเก่งโคตร top เลยนะครับที่ต่อสู้กับคนคนเดียวมันควรจะคว่ำง่ายๆนะครับซึ่งนี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่ากราฟในช่วง peak นั้นนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆและนะครับการต่อสู้สมมติถ้าต่อสู้ตัวต่อตัวหนวดขาวตัวต่อตัวกับการ์ปบิ๊กมัมตัวต่อตัวกับการ์ปหรือแม้กระทั่งไคโดตัวต่อตัวกับการ์ปด้วยบริบทแล้วนะครับผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะครับที่จะสามารถชนะในตัวของการ์ปได้เผลอๆอาจจะพ่ายแพ้เลยด้วยซ้ำอาเชื่อได้ว่าพอฟังตรงนี้ปั๊บนะครับเตรียมพิมพ์คีย์บอร์ดด่าและใจร่มๆก่อนไอ้หนุ่มนะครับที่ผมจะหมายถึงเลยเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าวันพีชนั้นนะครับทุกตัวละครเนี่ยที่เป็นระดับ top ๆของเรื่องเก่งหมดแหละนะครับไคโดก็เก่งบิ๊กมัมก็เก่งหนวดขาวก็เก่งการ์ปนั้นก็เก่งนะครับแต่นะครับมันมีบริบทอยู่ด้วยตรงที่ว่าช่วง peak ของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนจะมีช่วง peak ของตัวเองอาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นอย่างเช่นลูฟี่ในปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันก็คือช่วง peak ของลูฟี่แล้วคือลูฟี่สามารถเก่งได้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นหรือบางคนนั้นอาจจะ top อาจจะเก่งได้ในช่วงหนุ่มๆนะครับเช่นแชงค์อย่างเงี้ยแชงค์ตอนวัยรุ่นนะครับอายุเท่าลูฟี่แน่นอนไม่ได้เก่งระดับลูฟี่เลยกว่าแชงค์จะก้าวมาในระดับนี้ได้นะครับเขานั้นก็ต้องปาไป 20 ปลายๆ 30 ถึง 40 แล้วซึ่งแน่นอนนะครับว่าไคโดก็เหมือนกันนะครับไคโดในบริบทในตอนเนี้ยยังเป็นเพียงแค่นะครับเด็กฝึกหัดของเรือเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ช่วง top ที่สุดของไคโดไคโดจะไปต่อกรกับการ์ปก็ไม่ไหวนะครับหรือแม้กระทั่งหนวดขาวบิ๊กมัมในช่วงเวลานี้ผมก็มั่นใจว่าก็ยังไม่ใช่ช่วงที่ peak ที่สุดของพวกเขานะครับถึงแม้เราจะมองว่าบริบทของหนวดขาวนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงเดียวกับโรเจอร์นะแต่ผมย้ำว่าแต่ละคนนั้นมีช่วง peak ในระยะเวลาที่แตกต่างกันนะครับมันไม่ใช่แบบว่านะครับอายุเท่ากันมันจะ peak เท่านี้หรือช่วงเวลานั้นจะ peak มากกว่ากันซึ่งหนวดขาวในบริบทในตอนนี้นะครับเขายังเป็นเพียงแค่ลูกเรือของร็อกเท่านั้นซึ่งผมก็เดาได้ว่านะครับหนวดขาวนั้นก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ peak ที่สุดของเฮียแกแต่มันดันมาเจอนะครับการ์ปในช่วงที่ peak ที่สุดในตอนนี้นี่แหละในช่วงเวลาที่เขานั้นไล่ล่าคนอื่นอย่างบ้าคลั่งกับการที่การ์ปคนคนเดียวนะครับบุกมาที่นี่ทั้งที่รู้นะครับว่ามีแน่กลุ่มโจรสลัดร็อกมีแน่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์แต่ใส่เดี่ยวมานะครับโดยที่ไม่รอพวกพลเอกหรือใครทั้งสิ้นเลยผมว่าก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่านี่แหละคือช่วงเวลานะครับที่น่าจะ peak ที่สุดของการ์ปแล้วก็ว่าได้จึงทำให้บริบทตอนนี้นะครับที่เห็นว่านะครับหนวดขาวบิ๊กมัมหรือไคโดวิ่งหนีนะครับในตัวของการ์ปไม่ต้องไปเครียดอะไรมากมายมันเป็นบริบทได้ในหลายๆความหมายเลยด้วยซ้ำนะครับความหมายแรกคือการ์ปโหดความหมายที่2คือหนีดีกว่านะครับไปทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องทำดีกว่าการที่3คนลุมการ์ปคนนึงเนี่ยมันไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่สามารถล้มในตัวของการ์ปง่ายๆการเลือกที่จะหนีนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่าและผมกล้าพูดเลยว่านะครับต่อให้คุณจะเก่งแม่งแค่ไหนนะครับแต่ถ้าคุณนั้นพร้อมที่จะบวกทุกสถานการณ์นะครับโดยที่ไม่หนีในบางสถานการณ์บางทีแล้วการหนีมันไม่ได้หมายความว่าคุณนั้นนะครับจะอ่อนกว่าคนนั้นหรือบางทีแล้วนะครับต่อให้คุณเก่งแค่ไหนแต่เลือกจะสู้ในทุกสถานการณ์นะครับตายมาแล้วนักต่อนักคือคนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่ต้องต่อสู้ในจังหวะที่ตนเองนั้นได้เปรียบมากที่สุดมากกว่าเพราะต่อให้เก่งมากแค่ไหนอะไรมากแค่ไหนนะครับแต่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะครับก็มีหวังที่จะพ่ายแพ้หรือเพลี่ยงพล้ำเลยก็ว่าได้นะครับนี่แหละเป็นใจความสำคัญเลยด้วยซ้ำกับบริบทของตอนนี้นะครับหรือให้ผมสรุปง่ายๆเลยว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะครับที่เราเห็นนะครับในช่วงเวลาการย้อนอดีตครั้งนี้จะเห็นว่าบางตัวละครโอ้ยทำไมมันไม่ top นะมันไม่ไอ้นี่มันไม่ไอ้นั่นนะครับมันเป็นเพียงแค่นะครับช่วงเวลาที่แตกต่างกันเท่านั้น ทุกคนมีช่วงเวลา peak ที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างซิลเวอร์เรลี่อย่างเงี้ยตอนที่เจอกับหนวดดำใช่ไหมซิลเวอร์เรลี่ในตอนนั้นเนี่ยก็ใช้นะครับความเก๋าของตนเอง และความสามารถในอดีตนะครับในการข่มนะครับในตัวของหนวดดำเอาไว้แต่นะครับในตอนท้ายซิลเวอร์เรลี่ก็ยอมรับเลยแหละว่านะครับให้เขาต่อสู้กับหนวดดำในตอนเนี้ยก็คงไม่ชนะเลยก็ว่าได้ เป็นเพราะเขานั้นถดถอยลงไปเยอะเลยนะครับนี่แหละมันเป็นช่วงเวลานะครับที่อาจารย์โอดะพยายามเขียนนะครับในโลกวันพีชว่าทุกคนมีช่วง peak ของตนเองนะครับความ peak ของแต่ละคนนั้น มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ช่วงอายุขึ้นอยู่แล้วแต่ประสบการณ์นะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นสิ่งที่อาจารย์โอดานั้นวางเอาไว้อยู่แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับกับการที่นะครับในช่วงเวลาเนี่ยการ์ปนั้นไล่ล่านะครับหนวดขาวบิ๊กมัมไคโดทั้ง 3 คนนั้นต้องวิ่งหนีนะครับเพราะด้วยบริบทในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ผมว่า 3 คนที่มัน top ที่สุด peak ที่สุดนั้น มันก็คือการ์ปโรเจอร์แล้วก็ร็อกนั่นเองนะครับและผมยังกล้าวงเล็บไว้เลยว่านะครับไอ้ peak ที่สุดนั้นเนี่ยเผลอๆอาจจะเป็นเพียงแค่ร็อกคนเดียวเท่านั้นที่ peak ที่สุดนะครับในตัวของการ์ปแล้วก็โรเจอร์มันอาจจะไม่ใช่จุดสูงสุดที่เขานั้นไปถึงเลยก็เป็นไปได้ เพราะผมว่าจุด peak ที่สุดนะครับของโรเจอร์กับการ์ปนั้นก็น่าจะเป็นช่วงเวลานะครับที่โรเจอร์นั้นเนี่ยก็คือเข้าใกล้ในการคว้าวันพีชหรือนะครับในช่วงการเป็นราชาโจรสลัดช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วง peak ที่สุดของโรเจอร์นั่นแหละคือถ้าพูดจริงๆสำหรับผมมองว่าช่วงที่มัน peak ที่สุดในตอนเนี้ยมันก็คงเป็นของร็อกนั่นแหละและการที่หนวดขาวนั้นเป็นลูกเรือของร็อกมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขานั้นแพ้นะครับเดวี่แบ็กไฟแล้วก็ต้องเข้ากลุ่มของร็อกเท่านั้น แต่ในด้านฝีมือในช่วงเวลานั้นนะครับผมว่าร็อกนั้นก็ยังอาจจะดูเหนือกว่าหนวดขาวเลย แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าณช่วงเวลานั้นนะครับมันมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าทำให้แตกต่างออกไปอย่างเช่นนะครับการโจมตีของบิ๊กมัมเนี่ยที่ใช้ท่าอัศนีเพลิงสวรรค์ในการโจมตีใส่การ์ปนะครับและการ์ปนั้นก็โคตรชิลเลยนะครับพูดเลยแหละว่าไฟแค่นี้เนี่ยการย่างเนื้อ prime rib นั้นยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับมันก็บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่านะครับความแข็งแกร่งความบ้าคลั่งของทางด้านการ์ปนั้นมันมากมายมากแค่ไหนนะครับคือการที่การ์ปได้เป็นวีรบุรุษกองทัพเรือ เป็นบุคคลละกันนะครับที่เหล่าโจรสลัดนั้นหวาดกลัวมีแต่คนนั้นนับถือแล้วว่าการ์ปเนี่ยแม่งของแท้แน่นอน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วนะครับความเก่งความแข็งแกร่งของเขานั้น เราก็ต้องให้เครดิตในตัวของการ์ปด้วยนะครับแต่นะครับเราก็ไม่ได้แบบว่าไปด้อยค่าในตัวของจักรพรรดิทั้ง 3 คนนะไคโดบิ๊กมัมแล้วก็หนวดขาวนะครับแต่ก็นั่นแหละมันอาจจะไม่ใช่ช่วงที่ peak ที่สุดของเขา มันไม่ใช่บริบทที่พวกเขานั้นจะต้องต่อสู้กับการ์ปนะครับมันมีอย่างอื่นที่ต้องทำและมันก็อาจจะยังไม่ใช่บริบทนะครับที่พวกเขาทั้ง 3 คนนั้นจะสู้ในตัวของการ์ปไหวก็ได้ในช่วงเวลานั้น มันมีภาพรวมหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับแล้วก็ย้ำเตือนว่านะครับเอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับดูเพื่อความสนุกความบันเทิงน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่า เพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าเราไปเครียดว่าเฮ้ยทำไมการ์ปเนี่ยแม่งเก่งกว่าหนวดขาวนะหมายถึงนะครับเราไปคิดแบบนั้น หรือเราไปคิดว่าหนวดขาวเนี่ยควรเก่งกว่าการ์ปสิถ้าเราไปคิดมากขนาดนั้นผมว่าตายแน่นอนนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วมันมีหลายสิ่งมากเลยที่ไม่สามารถวัดได้เรื่องความแข็งแกร่งนะครับว่ามันเหนือกว่าหรือไม่เหนือกว่าอย่างชัดเจน เพราะจริง ๆ แล้วนะครับวันพีชนั้นเนี่ยต่อให้พลังเนี่ยในระดับนะครับที่ใกล้เคียงกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสู้และสูสีกันนะบางทีอาจจะใช้ประสบการณ์หรือความอึดถึกทนก็อาจจะสามารถชนะคนคนนั้นได้หรือบางทีนะครับบางคนที่แกร่งกว่าก็จริงแต่นะครับประมาทในการต่อสู้นะครับหรือคิดว่าตนเองนั้นเจ๋งเพียงพอก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้มานักต่อนักแล้วนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับภาพรวมนะครับการ์ปก็เก่งไคโดก็เก่งบิ๊กมัมก็เก่งหนวดขาวก็เก่งคือมันเก่งหมดแหละพวกเนี้ยเพียงแค่ว่ามันเป็นช่วงเวลานะครับจังหวะโอกาสแล้วก็ช่วงพีคของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปเท่านั้นและทุกคนคิดอย่างนั้นบ้างครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับว่าเอ้ยมันควรดราม่าขนาดนั้นเลยหรือเปล่าสำหรับผมมองว่ามันก็ไร้สาระประมาณนึงนะไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับหรือคิดว่าเอ้ยการ์ปเนี่ยโอ้ยเก่งประมาณนี้โอเคแล้วหรือหนวดขาวไม่ควรจะหนีนะควรจะต่อสู้เลยก็ลองคอมเมนต์มาได้เชื่อว่าน่าจะมีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ก็อย่าพิมพ์หยาบแล้วกันพิมพ์ให้มันประมาณนึงแล้วกันนะครับบางทีแล้วมันก็เป็นเพียงแค่จุดเล็กๆเท่านั้นที่อาจไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายขนาดนั้นก็ลองคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ